สวัสดีครับผม แอดมินกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อ่าที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในช่อง สี่ศูนย์เจ็ดพารวยนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมแอดมินก็ได้แนวทางนะครับมาจากทาง เอฟ ซี ทั้งบ้านนะครับเพิ่นโทรมาบอกนะครับผมว่า อ่าได้เลขมานะครับกับเลขของพระธุดงค์นะครับผม อ่าเพิ่น ให้มานะครับผมเป็นพระธุดงค์นะครับผม อ่ารูปหนึ่งนะครับเนาะ กสิมาให้พี่น้องเฮาได้เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสามนะครับผม อ่า ก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟังนะครับผม อ่าเพราะว่าตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับผมอ่าแอดมินที่นำเสนอให้พี่น้องนะครับผม อ่าเทื่อมีโชคมีลาภนะครับผมปีใหม่นี้นะครับเนาะ อ่าแต่ชื่นชอบก็เก็บไว้เด้อครับพี่น้องครับถ้าบ่อ่าท่านที่บ่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านครับผม อ่าก็มาฟังกันเลยครับเลขที่เพิ่นให้มานะครับผมอ่าทาง เอฟ ซี เพิ่นให้มานะครับผม อ่าเป็นเลขหางเดียวนะครับผมอ่าที่ เพิ่นให้มานะครับผม ก็คือนะครับอ่า หกสี่นะครับพี่น้องหกสี่ครับหกสี่คู่เดียวครับผม หกสี่สี่หกนะครับผมให้พี่น้องไปกลับกันเอานะครับผม อ่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็เก็บไว้เนาะครับเนาะ อ่าถ้าบ่ชื่นชอบก็บ่ต้องเก็บไว้ครับผมอ่าแอดมินก็ นำเสนอเป็นแค่แนวทางครับผมอ่าในช่วงใกล้ๆแล้วเนาะครับเนาะ ของสุดท้ายแล้วนะครับผมทาง เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาบอกครับ ให้ทางแอดมินนะครับผมแอดมินก็ เลยเอามาบอกต่อนะครับผม อ่ากับพี่น้องเฮาถ้าชื่นชอบเก็บไว้ครับผมสำหรับมื้อนี้แอดมินก็ คงสิมีแค่นี้เนาะครับเนาะอ่ากับสวัสดีครับ